มะขามป้อมเป็นผลไม้พื้นบ้านของไทยที่มีรสเปรี้ยวและอุดมไปด้วยวิตามินซี ในมะขามป้อมมีวิตามินซีมากกว่าส้มหรือสตรอเบอรี่เป็นเท่าตัวเลยทีเดียว นอกจากนี้มะขามป้อมยังเป็นยาแผนโบราณที่ช่วยขับเสมหะ ทำให้ชุ่มคอและสามารถแก้ไข้หวัดได้ ที่กล่าวมานี้เป็นเพียงสรรพคุณเบื้องต้นของมะขามป้อม เพราะจริงๆแล้วผลไม้ชนิดนี้มีสรรพคุณมากมายเหลือเกิน ท้องผูกแน่นท้องเรียกหามะขามป้อมได้เลย ใครที่กำลังอึดอัดแน่นท้องรู้สึกไม่สบายท้องมีอาการท้องผูกเป็นประจำ ลองหามะขามป้อมมารับประทานจะช่วยรักษาอาการท้องผูกได้เป็นอย่างดี บำรุงร่างกายให้แข็งแรง คนโบราณเชื่อกันว่ารับประทานมะขามป้อมวันละ1ลูก จะช่วยให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ซึ่งก็เป็นเรื่องจริงเพราะในมะขามป้อมมีวิตามินซีสูง ซึ่งช่วยให้ภูมิคุ้มกันร่างกายแข็งแรง ต้านหวัดต้านแบคทีเรีย และยังช่วยบำรุงอวัยวะเกือบทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นหัวใจปอดตับสมองดวงตา และยังช่วยบำรุงเลือดอีกด้วย สรรพคุณเด่นอีกอย่างคือช่วยควบคุมโรคเบาหวานมีงานวิจัยหนึ่งได้ทำการทดลองพบว่าการดื่มน้ำมะขามป้อม1แก้วติดต่อกันเป็นเวลา2เดือน ช่วยกระตุ้นให้ตับอ่อนหลั่งอินซูลินและลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ มะขามป้อมจึงเป็นผลไม้ที่เหมาะกับผู้ป่วยโรคเบาหวานเป็นอย่างยิ่ง และงานวิจัยทางการแพทย์ที่พบว่ามะขามป้อมนั้นสามารถออกฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าผลไม้อื่นๆ เรียกได้ว่ามะขามป้อมมีฤทธิ์ยับยั้งเซลล์มะเร็งได้ดี นอกจากนี้ยังสามารถต้านเชื้อจุลินทรีย์และสารพิษต่างๆที่จะเข้าสู่ร่างกาย มะขามป้อมอาจจะเป็นผลไม้ที่ค่อนข้างหายาก รสชาติอาจจะรับประทานยากไปเสียหน่อย แต่สรรพคุณและประโยชน์ของมะขามป้อมนั้นถือว่าเป็นยาดีในทางการแพทย์เลยทีเดียว ใครๆก็ทราบว่าวิตามินซีมีประโยชน์ต่อร่างกายมากแค่ไหน และมะขามป้อมก็เป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมากๆ เรียกได้ว่ามีปริมาณมากกว่าผลไม้หลายๆชนิดรวมกันเสียอีก การเลือกบำรุงร่างกายด้วยผลไม้ชนิดนี้จึงเป็นอีกทางเลือกที่ดีกว่า และประหยัดกว่าการบำรุงด้วยอาหารเสริมราคาแพงๆเป็นเท่าตัว เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว ใครที่ยังไม่เคยลองทานมะขามป้อมแนะนำไปหารับประทานจ้า